สวัสดียามเช้านะคะ ไปส่งเด็กๆค่ะ ส่งพี่ชายก่อนแล้วก็จะส่ง น้องสาว หิมะเริ่มละลายออกก็จะลื่นนะคะ แต่พอดีเขามา ตัดหิมะออกตรงนี้แล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไปโรงเรียนกันค่ะ นี่เขามาตัดหิมะออกแล้ว เขาเอารถมากรีดออก ตรงที่ถนนคนเดินนี่ตรงนี้พี่น้อง ถามว่าวันนี้หนาวไหม ก็หนาวอยู่แต่ไม่หนาวมาก เหมือนวันก่อนๆที่ผ่านมานะคะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ ทำทาโก้ค่ะ กำลังรวนเนื้ออยู่นะคะ ผัดเนื้ออยู่ ก็มีผงทาโก้นะคะ ไปเลยหนึ่งห่อ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่จะผสมน้ำนิดหน่อยค่ะ แล้วเด็กๆชอบ ซอสทาโก้แบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ ซอสแบบมะเขือเทศนะคะ เป็นซอสทาโก้ จากผงนะคะพี่น้อง เป็นผงทาโก้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทานทาโก้นะคะแม่ตายจะซื้อเป็น ทาโก้ชุดแบบนี้มานะคะพี่น้อง แล้วก็ ข้าวโพดกระป๋องค่ะ แล้วก็มะเขือเทศกล่องนึงนะคะ แล้วก็เจ้าของที่เรามีอยู่บ้านด้วย มื้อนี้แม่ตายซื้อแค่3ชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ แต่นี่แพ็คหนึ่งจะมี3ชิ้นเนาะค่ะ จะซื้อ3อย่าง โอเคค่ะ เจอกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทานอาหารง่ายๆ แต่อร่อยมากๆเลย นั่นก็คือทาโก้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง มากินทาโก้นำกันเด้อ แม่ตายกินกับเด็กๆ ส่วนแม่ก็จะมีเสริมพริกน้ำเนาะค่ะ กับกระเทียม แล้วเราก็มีน้ำสวัตวีนแบร์ที่แม่ต่ายผสมใหม่นะคะ กินง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องสุขุสุขคน ดูหน้ามาทางนี้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Idag vi har mini taco tubes, köttfärs, majs, chili pepper och lök, sallad, svartvinbär och tomater.
อืม อืม
Svarta viner är natural.
Idag har vi sallad,
อืม
tomater och taco, tacoskal och majs.
Bra.
Och majs.
Och dricka då?
Svarta vinbär.
Yeah!
Svarta vinbär.
Svart min med,
Natural vitamin.
svart min med,
Ja, det är natural, ja.
svart min med.
น้ำธรรมชาติวิตามินซีแบล็คเบอร์รี่
Mamma,
Fin glas.
lägg den på min sida.
Ja. Det är nästan som röda viner.
Mm.
Alltså, ja, och det är svarta vinbär då. Mm.
Ja.
Vi börjar med mig.
อ๋อ กว่าจะถึงบ้านพี่น้อง มืดมืดมืดค่ำได้ลูก
Det luktar gott.
อืม
Det är nästan som körsbär.
อืม Luktar körsbär. กลิ่นหอมกลิ่นเชอรี่
Körsbär betyder cherry.
Ja ภาษาสวีเดนเรียกว่า körsbär ค่ะภาษาอังกฤษเรียกเชอรี่เอ้ยเชอรี่เชอรี่ Hur säger man? Hur säger
Sorry.
Cherry.
cherry?
Sorry, sorry. Sorry.
Cherry.
อืมมาden här sidan.
Vi börjar med jag.
Ja, ska se. วันนี้ซื้อมากล่องเดียวนะคะ Vi köpte bara en låda idag.
En.
Ja.
Mm, bara en.
Ja. Men det finns 10 i den här.
Ja.
Ja.
ในนี้มี10ชิ้นค่ะ Finns 10 i den.
Mm.
Mm. Mm. Ska vi se.
Oh.
Ja.
Det ser så gott ut. Det är nästan som chips.
Mm. Ja.
Som Doritos chips. Jag tar det här.
Ja, ชิปเลยลูก
Mm.
อ่ะ
Varsågod.
Jag kommer lämna.
อ๋อเอาจับพริกให้แม่พร้อมอืม
Jag kommer lämna fartyg.
Tack så mycket.
Varsågod.
Ska vi se. Varsågod. Så.
Jag kan hjälpa dig, mamma.
Ja, du kan ta grönsaker till dig själv då, Lo.
Okej.
หนูอยากจะช่วยแม่ว่าสั่นแม่แต่ได้ว่าเอาตักกินของหนูเลย
Tomater, tomater.
อืม
Tomato.
Två stycken.
Så skickar vi där.
Det så.
Jag vill ha bara en körsbärsmajs.
อืม Så skickar vi där.
Tack.
Lite tomater, varsågod.
Nej, tack.
Nej. Lite grönsaker.
Jag vill ha sallad. Bara en.
Lite sallad.
Ja, tack.
วันนี้มีผักสลัดมี jättefin. กินเลยลูก เด็กๆพากันหิวละ
Majs, tack.
อ๋อ เอาสลัดockså. Varsågod. แม่จะมะเขือ แล้วก็มีพริกแล้วก็มีกระเทียมด้วยพี่น้อง นี่ ใส่ตรงนี้เลย โอ้ jättefin ลูก พี่น้อง มาเด้อ อ่ำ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 อ๋อ duktigt Nina, duktigt แม่แม่ กินเลยลูก
อืม
อร่อย
Ajoj.
อร่อยมาก Ska vi skåla?
Ser. Ser.
Cheers!
Ser.
เก่งมากลูก นี่แม่ตายเสือกแค่มะเขือเทศหนึ่งกล่อง แล้วก็ข้าวโพดค่ะพี่น้อง แล้วก็เขาเรียกอย่าง skal นี่เปลือกกับทาโก้ ส่วนอย่างอื่นสลัดนี่ ผักสลัดนี่นะคะ นี่แม่ตายมีอยู่แล้วเนาะค่ะอยู่บ้าน แล้วก็เนื้อแม่ตายเอาออกมาจากตู้ fridge ตู้แช่แข็งอ่ะพี่น้องแม่ตายมีอยู่ แล้วก็มาเขาเรียกว่ามาผัดนะคะพี่น้อง เรามีอยู่แล้ว แต่ก็ทำใหม่หมดทุกอย่างนะคะ
Jag älskar dig, mami.
Jag älskar dig också, Lo.
อืม
Oj.
อืม เมนูนี้กินได้หมดทั้งครอบครัวเลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เด็กๆชอบ Gillar ni taco?
Ja.
Mm. Mamma också.
Mhm.
Mm.
Ja.
Du är bästa kocken.
อ๋อ แม่เป็นแม่ครัวที่ ดีว่าสั่น
Jag älskar dig, mamma.
อืม älskar dig ผมรักแม่สั่นแม่เป็นแม่ครัวที่ดี แต่ละคน <laughs> ผมรักแม่อร่อยมากครับ
Hon รักแม่อร่อยมากครับ
ผมรักแม่ว่าสั่น
อร่อยมาก
โอ้มัมแม่ก็รัก แม่วิมเช่นกันลูกอืม รักดีนะ också. อืม อืม แม่จะกินเป็นแบบสลัดจังสีซะเอาแผ่นไว้ให้ลูกพี่น้อง
Kan jag hjälpa dig med tomater?
พ่อเมีย Ja, men det är okej. Det är okej. Tack så mycket. หนูอยากช่วยแม่ อ่ะ varsågod ลูกฮะอ่ะ Vill du ha mer skal?
Mm, ja.
Mm? Vill du ha mer skal du får ta själv då.
Ja.
Mm. เดี๋ยวมากินแบบนี้เลย เป็นทาโก้tallrik då.
Mm.
Mm.
Ja.
Lite köttfärs, varsågod.
Jag kan börja med köttfärs.
Mm.
Mm. Det sista.
อืม อร่อย
อร่อย
กระเทียมพี่น้อง
Mm.
โอ้ยขอโทษลูก งอมนะมัน
Ja.
อืม ขยับมาที่ละอันนี้โอ้ยförlåt อะลูก
Nej, jag har en fin.
อืม
Wee.
อืม
Wow.
Åh.
อืม
Gott.
อืม
Så söt.
อืมกดวันนี้
Sen jag kan också ha den där.
เนาะ เดี๋ยวผมจะกินแบบแม่มาสั่นวันนี้หิมะเขาเริ่มละลายหิมะข้างนอกพี่น้องอุณหภูมิมันเริ่มจะดีขึ้นเมื่อนี้เท่าไหร่ อยู่ประมาณบวกค่ะพี่น้องบวก3บวก3แต่ในอากาศน่ะมันหนาวแต่ตรงเขาเรียกว่าหยังตรงพื้นยามเฮาเดินจังซี่น่ะถนนอิหยังจังซี่น่ะบ่มีหิมะ ถ้ามีก็จะมีตรงขอบอิหยังจังซี่น่ะคือแบบว่ามันเริ่มละลายออก
Mami?
แต่ก็ดีอยู่กะมื้อนี้ก็จะเดินง่ายกว่าวันก่อนๆที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็ มืดเหมือนเดิม เดี๋ยวลูก
Kan jag få majs?
Absolut.
Majs, majs, majs.
ขอข้าวโพด อืม Tycker om maten då?
Yeah.
Mm.
I love it.
I love it.
I love it so much.
ส่วนของแม่อืม อืม
I love it.
อืม พริกสดแดงอร่อยมาก Very good.
Yes, very good.
อืม ไม่ได้เอาส้มมาด้วย อืม อ่ะ อร่อยมาก
I don't
อืม
Sabi
แซ่บอยู่ค่ะ อืม โอ้ ย
Jag blir kall. Oj, vi glömde skåla.
Skål.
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 Det är nästan som de röda viner.
อืม Skål. Skål tillsammans.
Skål.
Skål.
Skål, tandperson.
Skål ท่านผู้ชม อืม
Mm, den luktar gott som röda viner.
Ja, svarta vinbär.
Ja.
Mamma tror kan mamma också få en skal? แม่ขอในหนึ่งชิ้นลูก
Ja.
ขอบคุณค่ะ
Kokon kapp.
มีคนจะมาซอยแล้วเอามันยานไอายสิเสิร์ฟให้แม่
Mamma får.
อ๋อให้แม่ก่อน
Men jag ska också få.
ค่ะทักดุทักส่วนอ่ะแม่มีเลย
Bam. Jag är
มักไล่มักเสิร์ฟให้แม่ยานจะไอายกินก่อนแม่ ทักลูก
Varsågod.
ทักลูก อยากให้กอดกอดแล้วก็อยากให้หัวชน กัน
I have some tomato.
อืม
Oj! Jag är stark.
ปวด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 อ๋อ
I have some tomato.
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
Keren keren.
โอ้ยบักหลาแข็งแรงแข็งแรงคุณน่ะกล้ามเพิ่นน่ะเพิ่นสเปนน่ะเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้าม แข็งแรงแข็งแรงโอ้นี่น่าเลยมามาติตา โอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งแรงคงแข็งแรงแข็งแรง โอ้ย
Mm,
อืม อัตมาลูก แข็งแรงแข็งแรงมามา också แข็งแรงแข็งแรงโอ้ยโอ้ย
Wow!
มาม่า
Wow.
แม่มีเสือแขนยาวลูก อืม อืม อันนี้เป็นเนื้อบดครับพี่น้อง
Jag åt fyra gånger.
อือ
Ni åt också fyra.
Nu jag måste äta den här.
Inte tre, fyra då? Var det tre eller fyra?
Tre.
Tre då? Mm.
Jag ska äta fem.
Mhm.
Jag ska äta sju gånger.
Eller jag äter 2 miljoner.
อืม ลีน่าบอกหนูจะกิน5 ครั้ง ส่วนพี่ไทยหนูจะกินผมจะกิน7 ครั้งว่ะหัน แซ่บหลาย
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 แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลายครับ อร่อยมากค่ะคนุเซ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อืม
อร่อยมากครับ
อืมอร่อยมากครับ อืม อร่อยมากท่านผู้ชม
อร่อยมากทำภาษา
อร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากทำกระชง
อร่อยมากค่ะผู้ชม
Jag älskar mamma och tandborsten.
อืม อืม
Jag kan visa dig hur man gör teckning. Kolla.
อืม
En square och en diamant.
อ่าฮะ อืม
มา
แม่วินบอกว่า ผมรักแม่แล้วผมรักท่านผู้ชมนะว่าซั่น
มาที่
เบาเองอืม
แพร แม่
หูจะคว่ำ ยิ่งไงยิ่งหูจะคว่ำ อืม
Kolla mamma.
แล้วเขาเป็นส่วนหนึ่ง ทุกกิจกรรม น้ำแม่จริงๆนะ ก็
Mm.
เราคือครอบครัวก็จะทำร่วมกันทุกอย่าง อืม
Kolla. Cykel, nyckel.
อืม
Bil, bil.
อืม
Hus.
Bus.
Troll.
Noll.
Fyra, myra.
อืม ตอนนี้กำลังแล้วก็ เรียนเรื่องอย่างน้อม อันที่มันเป็นแบบว่าคำศัพท์ที่คล้ายๆคล้องเป็นคล้องกันเสียแบบว่าทำไมว่า เหมือนว่า bil แล้วก็เป็น pil อะไรอย่างเงี้ยให้มันคล้องกันนะพี่น้องแบบว่าให้มันแต่สำเนียงออกคือกัน หมายความว่าไก่ไข่คือจะมีสระไอจังซี่แม่นบ่ล่ะ เพิ่นมาเว้าให้แม่ฟังมื้อนี้ผมเรียนจั่งซี้จั่งซี้เด้อแม่ แม่นั่น ถ้าจะเป็นภาษา ไทยภาษาแบบบ้านๆก็ว่าแม่อันทวนกับผมบ่จั่งซี้น่ะ ฮึ ป๊าดบักหลาบักหลาแค่6 ปีหนึ่งจั่งซี้ ยังบ่ทันได้เข้าป.1ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่เตรียมชั้นจะเข้าป.1อ่ะ เก่ง ส่วนน้องก็ยังไปอนุบาลอยู่ค่ะ
Mama,
อืม
can I have some more?
อืม Done.
Yes.
Stop แล้วก็
Yes.
อืม โอ้ย Varsågod.
It's okay, Mommy.
Tomater.
อ่ะ tomater. Varsågod.
Tycker jag
อืม
<clears throat> Utan att spilla. Oj, vilken goda tomater.
อืม
Det ser hälsosam ut.
อืม อืม เดี๋ยวเทอมหน้าลีนาก็จะไปโรงเรียนเดียวกันกับอ้ายแบบนี้ อืม Jättebra ลูก Jättebra.
Jag kan blanda den ihop också.
อืม เทอมหน้ากะนู่นเดือน ยามเขาจะเปิดเทอมอีกครั้ง เดือนสิงหาพี่น้อง เดือนสิงหาแม่นวิ่งก็จะเข้าป.1ส่วนน้องก็จะไปเข้า ชั้นเตรียมเข้าป.เนาะค่ะ ก็สบายแล้วลูก ได้เข้าโรงเรียน เดียวกันแล้วก็ แล้วลีน่าก็จะ จบอนุบาล ทุกอย่างก็โอเคแล้วล่ะจบอนุบาล เพราะว่าเราก็จะรู้ เวลาโรงเรียนเลิกของเด็กน้อยกี่โมงมันจะเป็นตรงเป๊ะตรงเป๊ะจังซี่นะพี่น้อง มันจะเป็นคือจะว่า เป็น fast ที่เป็นเวลาปกติอะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเขา7 โมงเอ้ยบ่แม่นขอโทษค่ะพี่น้องเขา2 โมงเช้าจังซี่แม่นบ่ล่ะ อืม Vad vill du ha?
Jag vill ha majs.
อืม อืม
Majs, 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 majs. Thank you.
อืม อ๋อมาทานละ
Jag kan ta det här sen.
อืม Det är bra.
Bra.
อืม
Ta!
อืม อืม
Jag äter majs.
อืม ไม่อิ่มหรอก มาม่าอิ่ม
Mommy eat.
อื ม มาม่าอิ่ม
Nom nom.
อืมแต่ผมจะกินอีกว่าซ้ำอืม
Not me.
อืม
Mm.
อืม
Jag vill med.
อืม
Jag vill med. Sen.
Är du också med?
Ja.
ลาเบ้าอีกบ่ You don't want more? จะห้อแม่
Nej.
เห็นไหมอิ่มเลยอ่ะอิ่ม อืม
Oj.
กินลูกกินมันหมดเลยลูก นี่ค่ะท่านผู้ชมไม่ได้นี่แก้วของมาม่าใช่ไหมมีน้ำเดี๋ยวมาม่า
Yes. This is mine and this is yours.
เออ วันนี้แม่ตายไปบุกกันเวลาซักผ้าพี่น้องครับ มีอัน ฝรั่งคนหนึ่งเพิ่นขอมาอัน พวกหนูก็ใส่อันเขาเรียกว่าหยังอันชุดกันหนาวเนาะค่ะเนาะ มาแล้วบ่อันแม่กับลูกจังซี่นะโอ้ยลูกคุณนั่นอันจังแม่นฮู้จักความค่อยผมเห็นเขาอันแล่นเล่นตั้งแต่เขาน้อยๆจังซี่นะ แล้วบัดทีนี้ อยากจะถามอีหลีเขาแม่นฝาแฝดกันบ่ว่าซั่นหนูว่า บ่แม่นฝาแฝดเขาเป็นอ้ายกับน้องเขาเอิ้นแค่นั้น เขาเรียกว่าหยังห่างกันปีนึงหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกกะซ้ำว่าเลี้ยงอัน แค่ปีนึงอันต่างกันว่าซั่นกะซ้ำว่าเลี้ยงอันปานฝาแฝดเอาโลดว่าซั่น แถมคุณก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพร้อมฉันแล้วก็ฉันนั่นเห็นเธอมาตลอดจังซี่น่ะขนาดเพิ่นเป็นผู้ชายเด้แต่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นอยู่ทางนี้ หนูก็รู้จักกันกับเมียเพิ่นอยู่แม่นบ่ล่ะ อืม
Mamma.
อืม อืมอืม อืม Jättebra. Skål, skål, skål โชคดีโชคดีอ่ะไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
Skål. Då Persson.
พักกันเหนื่อย จะ ล้างจงล้างจานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็จะ พาลูกอาบน้ำแล้วก็ พาเขานอนเพราะเวลาหมุนไปเร็วมากพี่น้องค่ะ กว่าจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเวียกในบ้านพร้อมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปส่ำนี้จั่งใดจั่งเจอกันเด้อบ๊ายบาย
Bye bye.